รูปร่างนี่เอาตรงๆนะ <laughs> คือมันเหมือนกันจังวะ
แต่ร้านเดียวที่ต้องเลือก
สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะครับวันนี้ต้องบอกว่าพิเศษนิดนึงคือเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยออกไปถ่ายลำบากมากนะครับข้างนอกเนี่ยวันนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มจากเมนูง่ายๆที่ผมอยากจะเสนอไปก็คือข้าวกะเพราเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นเมนูยอดฮิตของทุกๆคนอยู่แล้วแต่วันนี้เราไม่ได้มาทำเองนะครับวันนี้จะสั่งจาก Delivery มานะครับโดยที่ร้านทั้งหมดวันนี้ที่ผมสั่งนะผมจะมีการเปรียบเทียบนิดนึงดีกว่าเปรียบเทียบนี่คือโดยที่ผมจะไม่รู้ด้วยว่าร้านกะเพราร้านนั้นคือร้านอะไรผมให้ทีมงานสั่งไว้หมดแล้วแหละวิธีเกณฑ์คัดเลือกของวันนี้นะครับคือคัดเลือกจากร้านที่เรตติ้งดีๆนะครับสำหรับคนที่เข้าไปรีวิวดีๆดาวสูงๆรู้สึกว่าเฮ้ยคนชอบร้านนี้ผมก็จะสั่งมาสัก5ร้านนะครับ ขอเรียกง่ายๆแล้วกันว่าวันนี้ผมขอตามหาร้านเด็ดที่ดีจริงๆสำหรับตัวผมนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอให้ทีมงานเอาเข้ามาให้ มาแล้วครับผมร้านกะเพราทั้งหมด5ร้านที่ทีมงานผมเป็นคนสั่งโดยที่ผมเนี่ยไม่รู้จริงๆนะว่าร้านไหนนี่ร้านที่1ที่2ครับ3 4และ5รูปร่างนี่เอาตรงๆไหม <laughs> คือมันเหมือนกันจังวะคือกะเพราก็คือกะเพรานะฮะคือวันนี้เนี่ยการคัดเลือกต้องบอกนิดนึงครับเราเลือกจากคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกันดีกว่านะครับคือยอดรีวิวใกล้กันและราคาเนี่ยที่มานี่ก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับเราเริ่มมาชิมกันเลยดีกว่าตั้งแต่ร้านแรกร้านที่1ผมรู้สึกว่าผมชอบสีของร้านนี้ที่สุดเลยถ้าถามนะครับสีมองเข้มข้นดีนะครับตัวพงตัวพริกหรืออะไรเนี่ยขอลองชิมเลยดีกว่า เขาเข้มข้นนะซอสมันไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่ มันมีหวานเล็กๆอยู่แต่เค็มมันมาก่อนหวานนะ ผมว่ากินกับข้าวอร่อยขึ้นนะถ้าพูดถึงระดับความฉ่ำร้านนี้ไม่แห้งจนเกินไปนะครับความสุกของเนื้อหรือว่าความฉ่ำของเนื้อเนี่ยยังมีความฉ่ำอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้เละเป็นน้ำอะไรอย่างนั้นนะครับมาลองร้าน2ดูมั่งสีพริกคล้ายๆร้านแรกแต่ว่าตัวพริกมีความเป็นเนื้อที่เห็นชัดกว่านี่เป็นพริกแห้งเนาะ ชิมมาเปล่าดู กลิ่นซอสแรงกลิ่นน้ำปลาแรงมากเข้าไปคำแรกนี่คือเค็มเลย ร้านนี้เค็มนำครับ
แต่พอกินกับข้าวแล้วยังไง
แต่กินกับข้าวอ่ะผมว่าอร่อย
เฮ้ย เอาแล้ว
ร้านนี้เหรอ
เอาแล้ว มีคนหน้าแหย่ แต่ยังกินไม่หมด5จานยังกินไม่หมด5จาน่
ไม มันเค็มนำนะเนี่ยลองกินเปล่าๆอีกที เพิ่มความมั่นใจผมว่าถ้ากินกับพริกแห้งไปร้านนี้จะทำให้เผ็ดร้อนกว่ามาลองดูครับลองคลุกกับข้าวร้าน2ใหม่นะเพื่อความมั่นใจ
ไม่ได้หิวไม่ได้หิว
ไม่ได้หิว
มีอะไรกันนอกรอบปะเนี่ย
มีการเดากันว่าพี่พีชจะชอบจานไหน
มีเดาด้วยเหรอว่าพี่จะต้องร้านนี้ครับกินกับข้าวสวยอร่อยนะครับ
ใช่ อืม
อันนี้เริ่มไม่ชิมละ
เริ่มกินแล้ว
เริ่มจริงจังละ
เพราะว่ามันอร่อยไงกูว่า
อ่ะร้านที่3ด้วยนี่ร้าน3แบบราดข้าวมาเลยครับผม เห็นไหมฮะไปเราลองชิมร้าน3ชิมตัวกะเพราเปล่าๆดูก่อนนะฮะ ความเค็มน้อยกว่าร้านนี้แต่เข้าไปรสสัมผัสเนี่ยคล้ายๆกับร้านที่2ความเป็นกะเพราอ่ะมันแยกยากมากเพราะมันแอบคล้ายกันเลยเว้ยมันต้องแบบ
อืม
จริงจังอ่ะ
แต่หน้าตามันคล้าย
แต่โดยรวมกินกับข้าวสวยก็ยังอร่อยนะร้านนี้แต่ว่ารสอันนี้เข้าไปมีความเค็มนำแต่นำไม่เค็มนำเหมือนร้านที่2ร้านที่2เนี่ยเค็มนำ มาร้านที่4ลักษณะนี่คือมีพริกแห้งนะครับสีกะเพราเนี่ยจะชัดน้อยกว่าสีเขาเรียกว่าสีซอสดำดีกว่า
อันนี้สีจางว่ะ
สีจะจาง คือเข้าไปมันเหมือนแบบรสมันพอดีเลย แต่ร้านนี้เผ็ดนะครับพอกินไปเรื่อยแล้วมีความรู้สึกว่ามันเผ็ดกว่า3ร้านที่เรากินมา ผมชอบกะเพราที่กินแล้วมันมี feel อย่างเงี้ยครับมีความเผ็ดตามมาเรื่อยๆเนี่ยผมว่ามันอร่อยดี ร้านที่5โอ้แต่ texture ที่เห็นมานี่ความน่ากินคือผมเห็นเลยนะมีความแห้งพอกะเพราแห้งมันแค่ผมเห็นเนี่ยมันก็น่ากินแล้วร้านที่5ครับร้านสุดท้าย
ขนาดร้านห้าพี่บอยกินไปแล้วนะครึ่งนะ ให้เยอะอะ
คือกินเข้าไปแล้วมันได้กลิ่นกระทะ
ต่างจากร้านอื่นเลยใช่ไหม
ต่างชัดเจนมาก คือเข้าไปอ่ะมันไม่ได้มีรสอะไรเด่นออกมาสักทีเดียวนะครับคือเข้าไปแล้วมันกลมกล่อมแต่ผมว่าร้านนี้อร่อยกว่าร้านที่4คือคนที่ชอบกะเพราแห้งเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าร้านนี้ถ้าจาก5ร้านนี้ผมว่าร้านนี้อร่อยสุด
เดี๋ยวก่อนให้พี่พีทไล่ให้คะแนนไปแต่ละอันเนี้ยเต็มห้า
เต็ม5ร้านนี้ผมว่ามันกะเพรามันไม่ควรจะอมหวานในส่วนตัวผมนะ
นี่เลยเหรอ พี่ให้จุดเป็นจุดได้นะ
ร้านแรกเนี่ยพี่จะให้ประมาณ3 3.5ประมาณ
เอา rate เดียวเลย rate
เอาไง 3.5
อ่า
เฉลย rate ที่แท้จริงคือ 4.7 นะเต็มห้าใช่
จริงเหรอ
อุ้ยประเมินต่ำมาก
ร้านนี้คือเลข 4.7 เหรอแต่สำหรับพี่พี่ให้ก็บอกแล้วว่าสิ่งที่ผมประเมินอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับที่คนอื่นกินเพราะว่าลิ้นจากคนที่ลองกินนะความชอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆนะร้านนี้ร้านที่2ใช่ป่ะขออีกทีดิ
แล้วแต่ ร้านนี้พี่บอกว่าเค็มนำแต่กินกับข้าวพอดี
พี่ให้4
สี่เหรอ rate จริงคือ 4.9
โอ้
คือพี่ชอบมากกว่าไง
อืม
พี่บอกว่าเวลากินข้าวสวยร้านเนี้ยที่พี่บอกว่าความเค็มนำคือเวลากินแล้วคนเขากินแบบเอาสะดวกบางทีเขาไม่ราดน้ำปลานะ
อืม
อันนี้ก็จะตอบโจทย์เวลากินข้าวสวยนี่ถือว่าอร่อยมาก
ไม่คาดเดาว่ามันเป็นการเดลิเวอรี่ไงร้านเนี้ยพอไปถึงมันอาจจะเข้มข้นได้พอดี
พอดีหรือเปล่า
เออ
แต่ร้านนี้พี่ให้ 4.2
ให้เยอะกว่าอันนี้เหรอ
ใช่
4.2 อ่ะ
ใช่
rate ที่แท้จริง
พี่ว่ามันกินกับข้าวสวยมันอร่อย
ร้านนี้เปิดใหม่ยังไม่มีใครรีวิวเลยจ้า
อ้าวแล้วถือว่ากินข้าวสวยเนี่ยรวมๆถือว่าดีนะร้านนี้นะ
อืม
ถือว่าดีมาร้านที่4อ่ะ 4.4 แล้วกัน
นี่
4.4
ถ้าถามพี่
แล้วผมว่าอันเนี้ยพี่จะประมาณแบบ
เหมือนเรียงระดับความอร่อย
4.9 4.8
เราไปจบอันท้าย
อันให้5ผมให้เลย
อ่ะไป
คะแนนที่แท้จริง 4.7
เท่ากับร้านแรกเลย
อ๋อเท่ากับร้านแรกเลยอ่ะ
ร้านสุดท้าย
ร้านสุดท้าย
Oh my God. Stop your fucking lying.
พอกินไปแล้วเรื่อยๆรู้สึกว่าร้านนี้รสชาติมันกินแล้วมันคลุกกับด้วยความที่มันหอมมั้งมันเลยรู้สึกว่าอร่อยสุด
เดี๋ยวพี่ค่อย
เดี๋ยวอันอื่นค่อยกิน เอา rate อันนี้ก่อนดิ
เอา rate ก่อนบางที rate อาจจะสูงแต่ชอบอัน
เออเดี๋ยวเอา rate อันนี้ก่อน
อาจจะไม่ได้ชอบ rate สูงก็ได้
อันนี้พี่ให้ 4.8
เฮ้ย
แต่
เฮ้ย
อาจจะไม่ใช่ร้านที่พี่เลือกก็ได้นะ
เอามาวางเออเอามาวางไว้ก่อน
แต่ร้านเนี้ย rate 8.4
ไม่ใช่
อ้าว
4.8อันนี้พี่พีทให้
กำหัว
ไม่ใช่ 8.4 เนี่ยผิดหัวผิดหัว
เฮ้ยตรงว่ะ
เออพี่พีทให้ตรงคนอื่นนะ อ่ะหนูจะบอกให้ว่าร้านอ่ะเขามีวิธีการตั้งใจทำกะเพราแบบเนี้ยจากชื่อร้านเนี่ยเขาเน้นความแบบว่าเอาแบบกะเพราบ้านๆเลยผัดแบบบ้านๆแบบเอามาที่สังเกตว่าจะมีพริกแห้งกับพริกสดด้วย
นี่บอก อันนี้ใช่ไหม
เนี่ยจะเป็นแบบ
แต่ตอนแรกพี่มองไม่ค่อยมีพริกแห้งนะ
อันนี้แบบเน้นบ้านๆเลยอ่ะอันที่สองเป็นร้านที่เป็นแบบสูตรโบราณเขาบอกว่าเป็นกะเพราแบบ
โอ้ต้องมีคำว่าโบราณ
ใช่
อ่า
อันนี้ความแห้งดีเลยอร่อยนะครับ
ร้านที่สามก็เป็นเหมือนกันแบบแห้งเหมือนกันพี่ถึงได้บอกว่ามันคล้ายๆกัน
ร้าน2ร้าน3เนี่ยสูสีกันเลยนะถือว่าโอเคเลยนะ
อันที่สามเป็นกะเพราป่า
4หรือ3
เอ้ยสี่ ร้านที่สี่เขาบอกเป็นกะเพราป่า
กะเพราอะไรนะ
แต่ร้านนี้พอมันกินไปเรื่อยอ่ะมันหอมกะเพราเว้ย
นี่
ร้านสามเนี่ยอดเข้าชิงแล้วเพราะไม่มีให้ชิมแล้ว ร้านสุดท้ายก็เป็นกะเพราปกติเหมือนกันทั่วไปไม่ได้แบบบอกว่าเป็นแบบกะเพราป่ากะเพราอะไรสูตรโบราณอะไรเงี้ยไม่มีไม่ได้มีลูกเล่นเลย
ไม่ได้มีลูกเล่น
คือผมขอสรุปโดยรวมนะโดยรวมนะครับคือร้านแรกเนี่ยสิ่งที่ผมเนี่ยต้องตัดออกเลยคือผมไม่ชอบกะเพราที่มีรสชาติที่ออกหวาน
อืม
ผมเลยขอตัดอย่างแรกแล้วส่วนตัวผมเป็นคนชอบกินกะเพราแห้งแต่ว่าอันนี้แล้วแต่บุคคลจริงๆนะผมบอกอันนี้คือส่วนตัวของผมนะครับส่วนร้านที่2ผมบอกเลยอันนี้ผมก็จะตัดออกแต่ถามว่าอร่อยไหมคืออร่อยครับบอกเลยว่าร้านที่2ในรสชาติถ้ากินกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากคือรสชาติเขาจะมีเค็มนำอร่อยนะครับอร่อยส่วนร้าน3เนี่ยคล้ายกันตอนแรกผมให้เรทร้านนี้เยอะกว่าร้านนี้แต่ถ้าให้ผมเลือกกินนะผมจะกินร้าน2มากกว่าส่วนร้านที่4เนี่ยมีความหอมหอมจากตัวใบกะเพราคือความกลมกล่อมของร้าน4เนี่ยจะเยอะแต่ร้านที่5เนี่ยผมบอกเลยว่ากินเข้าไปคำแรกเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยคือ
อ่า อืม
มันหอมกระทะมากๆความแห้งผมบอกเลยว่าผมชอบร้านที่5ที่สุดเพราะผมเป็นคนชอบกะเพราแห้งๆ
แต่ร้านเดียวที่ต้องเลือก
ผมขอเลือกกะเพราร้าน2
เฮ้ย
เฮ้ย เอาเหตุผลที่ผมเลือกไหมผมเป็นคนชอบทานข้าวแล้วผมเป็นคนทานข้าวเยอะกว่าทานกับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยความเค็มหรือความรสจัดของกะเพราวันนี้เวลาเรามาคลุกข้าวเยอะๆเยอะๆเข้านะครับมันทำให้เราประหยัดด้วยขึ้นด้วยทำให้กินข้าวได้เยอะเพราะว่ารสชาติเขาจัดแล้วว่ามันเค็ม
แต่ก็ตรงตามเรทที่คนรีวิวนะ 4.9
เออเยอะสุด
จริงเหรอ
ใช่เนี่ย
พี่ถ้าพี่เลือกพี่เลือกอันนี้แต่พี่บอกแล้วว่าไอ้ที่พี่ให้เรทเยอะมันไม่จำเป็นต้องที่ต้องเลือก
เออ เออ ชื่อร้าน
เอางี้คือเราจะไม่บอกร้านที่ผมไม่ได้เลือกนะครับผมจะบอกร้านที่ผมเลือกเท่านั้นคือร้านที่2ร้านที่2คือร้านอะไร
อืม ชื่อร้านว่ากะเพราพริกแห้งสูตรโบราณ
ใครที่อยากจะลองกะเพราที่ผมเลือกจาก5ร้านเนี่ยผมได้เลือกร้านนี้ออกมานะครับเป็นชื่อร้านกะเพราพริกแห้งสูตรโบราณนะครับซอยรามอินทรา14
ถ้าเป็นกับ65แต่ถ้าราดข้าวอ่ะ44 บาท
ก็ลองมาสั่ง Delivery เขาดูได้นะฮะคืออันนี้ผมเลือกก็บอกแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเลือกเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะครับซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะลิ้นของคนเราไม่เหมือนกันนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบไม่รู้ว่าคนดูชอบกะเพรารสชาติแบบไหนนะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าเฮ้ยคุณชอบรสชาติกะเพราแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวว่างๆผมทำกินพี่ว่าพี่ทำกินอร่อยกว่า
อืม
อ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวมี
โอ้โห
เดี๋ยวทำเลย
กูพูดเล่นป้าซื้อง่ายดีกว่าเอาไปอุดหนุนเขาดูแล้วกันนะครับผมก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับ